ยิ่งมีหนี้สิน ประกันชีวิต ยิ่งต้องมีนะ เพื่อที่จะได้วางแผนรับมือกับภาระหนี้อย่างมีสตินะครับ ยิ่งมีหนี้สินยิ่งต้องมีประกันชีวิตไม่ใช่เพื่อเรา แต่เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง เพราะความรับผิดชอบไม่ควรตายตามเจ้าหนี้นะครับสวัสดีครับ ผมคุณทีนะครับวันนี้จะมาคุยกันเรื่องที่คนจำนวนมากเข้าใจผิดนั้นก็คือ คนมีหนี้ ไม่ควรเสียเงินซื้อประกัน แต่ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ยิ่งคุณมีหนี้คุณยิ่งจำเป็นต้องมีประกันชีวิต ไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองนะครับแต่เพื่อคู่ชีวิตเพื่อลูก หรือพ่อแม่ที่อาจต้องรับช่วงหนี้ต่อถ้าคุณจากไปโดยไม่ทันตั้งตัว นี่คือมรดกแบบไม่ตั้งใจนะครับ หลายคนมีหนี้บ้านหนี้รถหนี้ธุรกิจหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล รวมกันเป็นหลักแสนหลักล้าน ลองคิดดูนะครับ ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณต้องไป คนที่รักคุณจะต้องสูญเสียคนที่หาเงิน และต้องแบกภาระหนี้ ต่อไปอีก ถ้าไม่มีประกันชีวิต เขาอาจจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ล่ะครับ ตัวอย่างจริงนะครับ ผมเคยเจอลูกค้าท่านหนึ่งเขาเพิ่งซื้อบ้านราคาสามล้านบาท มีลูกเล็กๆสองคน ยังไม่ทันจะผ่อนเกินสองปีก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต โชคดีที่เขาเคยทำประกันชีวิตไว้ตอนกู้บ้าน บริษัทประกันจ่ายไปสามล้านบาทพอดี ครอบครัวของเขาไม่ต้องแบกภาระหนี้บ้านและยังมีเงินเหลือดูแลลูก เขาจากไปแต่ความรับผิดชอบไม่ได้ตกค้างไว้ให้กับใคร ถ้าไม่มีประกัน อะไรเกิดขึ้นครับลองจินตนาการดูนะครับบ้านที่ยังผ่อนไม่หมดถูกยึด รถที่ยังเป็นชื่อเราคนข้างหลังอาจต้องผ่อนต่อหรือขายขาดทุน หนี้ธุรกิจ คู่ชีวิตอาจจะต้องหาเงินใช้หนี้แทน ลูกยังเรียนไม่จบไม่มีใครส่งเสีย นี่คือความจริงที่โหดร้ายของคำว่ามีหนี้แต่ไม่มีประกันนะครับ แล้วต้องทำยังไงล่ะครับ ผมอยากจะแนะนำหลักการง่ายๆว่า หนี้เท่าไหร่ ทำประกันชีวิตให้คุ้มครองเท่านั้นเป็นอย่างน้อย มีหนี้บ้าน หนึ่งจุดห้า ล้านทำประกันชีวิต หนึ่งจุดห้า ล้าน มีหนี้บ้าน สอง ล้านก็ทำประกัน สอง ล้าน มีหนี้รวมเท่าไหร่ก็ทำประกันเท่านั้นนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเงินประกัน ยังช่วยดูแลชีวิตลูกหลังจากหนี้จบ เบี้ยประกันไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ บางคนเดือนละพันกว่าบาทก็มีความคุ้มครองหลักล้านได้ ถ้าคุณรักครอบครัว อย่าทิ้งหนี้ไว้ให้เขาเป็นของขวัญหลังงานศพ คุณอาจไม่สามารถบอกรักลูกได้ทุกวัน แต่การวางแผนไว้ก่อน จะเป็นการดูแลลูกแม้ในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว ความรักที่แท้จริงก็คือการปกป้องไม่ใช่แค่ตอนอยู่ แต่รวมถึงวันที่คุณไม่สามารถกลับมาดูแลเองได้ หนี้สินก็คือภาระ แต่ประกันชีวิตก็คือเกราะป้องกัน ยิ่งหนี้มาก ยิ่งต้องมีเกราะหนา เพราะความตายไม่เคยถามก่อนว่าคุณผ่อนบ้านหมดหรือยัง แต่ประกันชีวิตสามารถตอบแทนคนข้างหลังได้เสมอ ถ้าคุณมีหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตร หนี้ธุรกิจ และยังไม่มีประกันชีวิตคุ้มครองตัวเอง อย่ารอนะครับ เพราะหนี้ไม่รอคุณแน่นอน ผมและทีม Innovation Group Rapid Life นะครับ พร้อมช่วยคุณวางแผนแบบเข้าใจง่าย ไม่ขายของ แต่เน้นวางแผนชีวิตแบบมืออาชีพนะครับ ทักมาได้เลยครับ หรือคอมเมนต์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ เพราะคนที่มีภาระมากที่สุดก็คือคนที่ควรมีแผนมากที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ